โอเคก็กล่าวสวัสดีนะทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Duty นั่นเองนะครับผมนะ ก็ผมก็ได้ทำการเล่นมาประมาณน่าจะ 5-6 วันแล้วผมน่าจะอาทิตย์กว่านะ ก็ผมก็สนุกกับเกมนี้มากขึ้นนะผมตอนแรกเลยผมนึกว่าผมจะเบื่อนะครับแต่ความจริง ผมยังไม่เบื่อนะครับ แล้วก็แถมได้ตัวละครใหม่มาด้วยนะครับผมนะจากตัวละครจากเรื่องอนิเมะสักเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ไอตัวของพระเอกเนี่ยจะปิดตานางเอกก็จะปิดตานะครับ ซึ่งผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วแต่ว่านั่นแหละครับผมนะ เขาก็แจกทั้งตัวละครผู้หญิงแล้วก็ตัวละครผู้ชายเลยนะครับ แต่ตัวละครผู้หญิงเนี่ยจะแจกในแบบว่าเป็นเว็บแบบนี้นะผมนะนี่ในตัวนี้เลยนะครับ อ่ะก็ถ้าได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ น่าจะแจกเป็นโมเดลป่าวะผมไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะมีให้รับอยู่ตรงนี้ผมนะของชิ้นส่วนเนาะ ของชิ้นส่วนเราสามารถเอาไปสุ่มได้นะครับ นี่มันจะได้รับเป็นโมเดลนะผมนะรางวัลพิเศษนะครับ ก็ผมก็สุ่มแล้วผมก็ยังไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูซิได้ไหมรอบนี้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าได้นี่จะดีมากเลยส่วนตัวละครผู้ชายเนี่ยถามว่าเรามารับตรงไหนผมไปที่กิจกรรมนะผมนะ อ่ะไปที่กิจกรรมตรงนี้นะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยครับผมนี่ครับผมนะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ท้าทายตรงนี้นะผมนะ ก็หมุนประมาณ 4 ครั้งนะครับ ก็ใช้ลูกเต๋าเล่นภารกิจตาม quest เรื่อยๆ แล้วอินรายวันทั่วไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นมาหมดแล้ว ผมก็ได้ทั้ง ที่ห้อยกุญแจนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นปืนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมนะขออนุญาตโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ ก็เป็นปืนที่ผมว่ามันก็โอเคมันก็ไม่ได้แย่นะครับนี่สีสันสวยงามคมกริบแบบนี้เลยนี่ครับปรับภาพกากนะ แล้วก็ผมก็ได้ที่ห้อยกุญแจมาผมเป็นกันดั้มนะผมนะน่าจะเป็นหุ่นยนต์ของมันนั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าอยากได้ตัวละครผู้หญิงก็ เล่นกิจกรรมตรงนี้นะครับผมนะแต่ถ้าคุณเนี่ยแบบโอ้ยอยากได้เลยพี่แบบทันทีเลยนะผมนะผมก็แนะนำให้คุณเนี่ย ไปที่ การเติมก็ผมนะก็ไปที่ตรงสุ่มปืนนะครับผมนะไปตรงสุ่มปืนก็ ตรงนี้นะผมนะ ตรงบริเวณนี้ผม อ่ะมันจะอยู่ตรงข้างบนนี้ครับ นี่ครับผมนะ ก็เป็นตัวละครผู้หญิงแบบนี้เลยนะครับนี่สีสันสวยงามนะผมหมายเลข2นะครับ แล้วก็จะมี ที่ห้อยกุญแจอาวุธต่างๆนะครับดาบดีซุงเลเซอร์มีหมดนะผมนะโอ้สีสันสวยงามกันเลยทีเดียว นะครับแล้วก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งอารมณ์เป็นเหมือนเป็น collab นะครับนี่ก็สวยสันสวยงามเลยนะครับผมนะโอ้โห บอกเลยว่า ใครที่เป็นสายแบบว่าเล่นตัวละครผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้หญิงครับโอ้โหผมบอกเลยนะว่าแม่งเหมาะมากครับกิจกรรมนี้แม่งเปลืองตังค์มากครับนี่มีอาวุธด้วยนะนี่อาวุธโคตรจ้าบอะครับนะ โอเค วันนี้ผมไม่ได้มาเล่น เอ้ย ผมไม่ได้มารีวิวอะไรขนาดนั้นวันนี้ผมแค่มาอยากไต่ rank เฉยๆนะครับ แล้วก็อาวุธที่เราเอามาใช้เนี่ย ก็เป็นอาวุธของปืนตัวนี้เลยนะครับผมนะFFAR1 นะผมนะ ซึ่งผมไม่รู้ภาษาอังกฤษว่ามันแปลว่าอะไร แต่ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็อาวุธก็ใช้เป็นมีดนะครับ ส่วนอันที่2ครับ ผมก็ใช้เป็น sniper ก็คือเป็นปืนอันนี้ผม AW นะครับผม AW 3นะครับนะ แล้วก็ใส่ item ที่เกี่ยวกับปืนอีกกระบอกหนึ่งผมแทนเป็นมีดนะ ผมก็ใช้เป็นก็คล้ายเหมือนปืนคิดนะผมนะ แล้วก็อันที่3อันสุดท้ายนะผมที่ผมใส่ไว้นั่นก็คือเป็นปืนระยะประชิดเหมือนกันครับ เพราะว่าการแบบว่าเจอด่านแบบว่าลุยแหลกนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปเล่นเนาะโอเค ถ้าเน้นบู๊ผมใช้เซต1ครับผมอันนี้อย่างเช่นผมใช้ได้เลยครับเซต2เนาะ เอาไม่ใช่เซต3นี่พูดผิดนะครับเซต2นี้ผมเอาไว้ซุ่มยิงนะครับ ส่วนเซต1ก็เอาไว้ลุยนะครับ ส่วนเซต3นี้ก็เอาไว้ลุยแหลกอีกทีหนึ่งเหมือนเซต1แต่เซต1นี้จะออกแนวประมาณพิวๆนะครับ เซต3นี้ก็จะแบบ แบบ จัมโบ้ใส่ไข่ครับเซต3นะ <coughs> ทีมที่สังหารได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะจำนวน150ป่ะวะหรือว่า50ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองเล่นไปเดี๋ยวก็รู้เองนะครับ เอ้ยทีมเรามีคนติด top อันดับปืนว่ะทุกคน เอาเว้ย อาจจะกระตุกเล็กน้อยทุกคนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อยู่ไหนวะ โอเคไม่เห็นเนาะ ต้องหาเอา อ้าวสวนทางกันพอดี ไม่เห็นละยูไม่เห็นละยู ไม่เห็นอย่างนี้ก็ขอยิงเลยอาจจะก็แหลกนิดนึงนะทุกคนนะ โอเค ไอ้เหี้ยกูหลบไม่ทันไอ้สัตว์เลย ล่วงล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 ง โอ้ย snipe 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 ฮึบ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถือว่าแย่ไม่ถือว่าแย่ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเพิ่งใจเย็น เฮ้ยชิแม่ง รอดระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างโอ้โหไอ้ควยเอ้ย แม่งค้างครับไอ้ส้นตีนนี่
We've taken the lead.
อยู่ข้างบนปะไม่ได้อยู่เนาะ อยู่ไหนวะ แม่งสไลด์มาแล้ว มีคนตายวะ โอ้โห ไม่ทันได้ไงวะ
UAV recon standing by.
โอเค
Repeat, UAV recon is standing by.
ปึ๊บ แค่ล่วงหนึ่ง โอ้ยค้างไอ้คุย
Taken the lead.
ผมค้างครับทุกคนขออภัยด้วย มาอยู่แถวนี้แหละ แตก
Taken the lead. UAV online.
แตก แตกครับผม
Predator missile on standby.
โอ้ยมาไอ้ขวยกูโดนหมา ไปนะครับหาที่แอบก่อนแค่ตรงนี้แหละ
Friendly Predator missile inbound.
โดนทีเดียว2ตัว อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนหมากัด แม่งเอ้ยไม่โดนใครเลย เฮ้ย sniper sniper ไอสัตว์เร็วกว่าปืนได้ไงเฮ้ย
We're almost there. Keep it up.
โอเคสวยตายชนะผม ใคร MVP วะ โอ้ย MVP เฉยเลยเฮีย จะไม่ MVP ได้ไงกูยิงรัวขนาดนี้ยิงขนาดนี้ไอ้สัตว์ โอ้กูฟันแบบกระชอกกระชอกดูดิ ผมไม่เก่งก็บ้าแล้วนะครับตอนนี้แรงผมยังไม่สูงนะครับแต่ก็ยังเจอคนโหดเยอะนะโหนี่ขนาดแรงไม่สูงแล้วเนี่ยถ้าแรงสูงจะโหดขนาดไหนแม่งมีแต่ปีศาจแน่นะครับ แต่ผมก็เคยขึ้นแรงแดงมาแล้วนะแรงแดงในเกมคอมนะผมสูงสุดแล้วนะครับ ผมขึ้นแรงแดงมาหลายรอบนะครับหลายซีซั่นแล้ว แต่ผมเลิกเล่นไปประมาณเกือบครึ่งปีได้ครับผมนะเพิ่งกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เอามาอีกสักเกมหนึ่งนะครับผมนะ ปิดท้ายสวยๆไปโอ้เอาอีกแล้วว่ะเดือดแน่รอบนี้ บอกละผมบอกเลยว่างานนี้มันแน่นอนครับ มาเลยน้องชาย ผมอยากได้ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวเขียวๆอ่ะเอาไปเล่นโหมดอะไรนะ โหมดกระโดดร่มได้โหดมากนะครับไอ้ตัวนั้นอะตัวละครฝั่งตรงข้ามอะ เวลาเราแอบในพุ่มไม้มันไม่เห็นนะครับ แม่งโคตรเนียนอะตัวมันอะ เสียดายครับสุ่มไม่ออกครับเคยสุ่มมาแล้วเนี่ยตัวเนี้ย แม่งสุ่มไม่ออกเฉยเลยครับรั่ว ความจริงด่านนี้ได้สไนดีนะด่านเนี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่แบบอะไรนะวางกับดักระเบิดหรืออะไรนะครับมันเป็นแนวประมาณว่ายิงฝั่งข้ามให้เยอะที่สุดนะผมนะ อย่างเช่นฝั่งข้ามเนี่ย มันยิงเราเนี่ยมันจะได้แต้มใช่ไหมเราก็ต้องยิงให้ได้แต้มเยอะกว่านะผมนะ ไปหนึ่งครับผมยิงแล้วนะ เคลียร์ให้ละ ไม่รู้มันอยู่ไหนกัน เอ้ย โอ้ย ไปหนึ่งครับ ต้องระวังด้วยมันมีตัวเล่นสไนนะครับ
Lost the lead.
เย็ดแม่เกือบตายไม่ตายวะ เอาวะ ยิงหนักยิงหนักไม่มีอะไรครับยิงหนักเฉยๆ ตายครับตาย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  โอเคไปหนึ่ง ตุ้มสวย เบิ้ลคู่ไป นานแบบนี้ โอ้ย แม่ง มึงหนีแรงเร็วเกิน โอ้โห สองตัวเลย ไม่กูตั้งตัวเลยเปรตเลย หมอแต่ครับ
UAV recon standing by.
เรียบร้อย
Repeat, UAV recon is standing by.
เมื่อกี้กูไม่ได้วางแผนไว้เลย
UAV online.
แอก เล่นไม่เก่งเว้ย แต่ฝีมือพอมีอยู่ อะไรปัญญาอ่อนนะ
Lost the lead.
ปัญญาอ่อน ไอ้สัตว์เอ้ยกี่ตัววะเนี่ย ไปหนึ่ง
Predator missile on standby. Predator missile inbound.
โดนไป โดน โดน โคตรแหลกเลยแม่งแหลกอะไรนักหนาวะ
Lost the lead.
อะไรปัญญาอ่อน โดน โดน กระสุนผมจะหมดปะ
UAV online.
ไอ้เหี้ยเอ้ยพอดีเลยจะได้ยิงกระสุนมาด้วย
Tied for the lead.
Enemy contact!
โอเค
Reloading! Cover me!
ผมอาจจะเงียบๆนิดนึงครับทุกคนนะ อยู่ไหนวะ
We've taken the lead.
Targets in sight.
ไอ้เหี้ยปืนสั่น
Keep it up.
ปืนกับมือกูเนี่ย
Enemy down!
โอเค เนี่ย โอ้โดนเผา
Contact with enemy!
โอ้ยจะตายแล้วทุกคน มันนัวกว่า ตัวสุดท้ายทุกคน เอ้าแพ้สัตว์อ่างแค่ตัวสุดท้าย โอ้โหตัวนี้โคตรเก่งครับ แค่ตัวสุดท้ายโอ้โห แพ้ครับแพ้ยับเลยนะครับโอ้โห โอ้โห ขอได้ประมาณ70แต้มนะผมนะ โอ้70แต้มแล้วเนาะ
Defeated. Don't let this happen again.
ผมได้กี่แต้มมา โอ้ผมได้ตั้ง82แต้มโอ้โหโถยิงแทบตายเย้ย นะครับก็โอเคไม่เป็นไร ก็ถือซะว่าหย่อนๆกันไปแล้วกันนะผมนะผมก็ยังมีแต้มขึ้นนิดนึงเพราะผม MVP เนาะโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับโอ้โหแม่งเอ้ยนิดเดียวเองคุยเอ้ย